เทดินพัฒนา ถมหลุมถมบ่อ เจอมาไหนฮัม อาทอมเจอมา อาทอมเจอมา อาทอมลุ่มมา โอ้ตลอดเลย โอเคโอเคเยี่ยม ถมหลุม ถมหลุมนะครับ กราบกล้องก่อน อ๋อ ถนนเป็นหลุมเพิ่นมาซ่อมถนน ถนนเป็นหลุม เพิ่นมาซ่อมแซมนะครับ อ๋อ สวย ไปอาลาด จากขั้นรถเนาะบ้านนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถมาเกตมาไถก่อน ถนนก็ซ่อมถนนนะครับตอนนี้ ถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ นี่ก็เป็นเส้นทาง หน้าเฮือนคลองภูค่าเอง นะครับหน้าบ้านค่อยเองนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเส้นคลองชลประทานนะครับ คุณหน้าบ้านค่อย เป็นซ่อมถนนนะ เห็นรถจอดอยู่ทางพุนสามสี่คันนะ มันก็น่าจะไล่ไปไล่ไปเพราะว่าถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อเด้ ช่วงนี้มันเป็นหลุม ถ้าเดินไปดูเขาก็ถอยมาเลยเนาะ โอ้ยบานพอเท่าค่อย ปึ๊บ <laughs> มาเบิ่งขี้ดิน ปึ๊บ ดิน นี่ครับช่วงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีหลุม นะถนนมันช่วงหน้าฝนอะถนนมันหลุม มันเป็นหลุมมันยุบนี่ครับ เขาก็ไล่ซ่อมแซมนะครับไล่ซ่อมแซม นี่ก็แม่นหลุม โอ้จะสุดไปแล้วหลุม หลายช่วงนี้หลุม
เกือบพ่อ
อืออืม โอ้โห เราะหะไปฮะ เราะหะ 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 เราะขนาดฮะ เราะเด็กหน่อยว่าเราะ
ไปพ่อจัดการ วิ่งกระโดดให้ดูหน่อย
เกลี่ยขี้ดินแล้วครับเกลี่ยขี้ดินแล้วรถไถมาเกลี่ยมาเคลียร์ขี้ดินแล้วนะครับ โอ้นะฮะ อ่าเพิ่นก็มาซ่อมถนนปรับปรุง เกลี่ยขี้ดิน ถมหลุมนะครับ ก็เรากี่ยาย
มานั่ง
เวลากันไหนล่ะ
รึงตับมันน้อย
ตาปนุยงั้นเราไหน
รึง
รึง
เออ
เลี้ยวให้ลองสมองฮะ
ก็มานั่ง ตับไม่กวาด
ตะไม่กว่าตะปนุยให้ตั้งกันล้านข้าวให้ตั้งให้ปุ้ยกันอะไร
เออ
ช่อให้หรอวะ
เออ
ปะนึง
รึง
รึง โอ้
เลี้ยวลองสมอง
ไม่อีเตหมอไหนไม่เงื่อนแต่หมอไหน
เงื้อสิเอ้ยลือ
ฮะโอ้ รึงรึง
ปัน
ภาษากลางแปลว่าอะไร รึงเนาะไม้กวาด ที่เอาไว้กวาดนำไอ้ ลานลานข้าวสมัยตะกี้เนาะเลยเจาะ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 เจอเลยปุ้ยเงาะปุ้ยช่อเนาะ ปุ้ยบริปุ้ยปุ้ยตรงนี้ รึงรึง นี่เด้อรึงเด้อรึงเด้อ โอ้
หนูเพิ่งได้
ก็ยาย
สดแล้ว
ยายเราแบกรึงมาปั่นจักรยานมา